ก็สวยอยู่ ครับมันก็มีคนโอเคเขาอยู่แหละ
บ้านติดทะเลครับ ใกล้กับติดกับเขาแหลมหญ้าเลยครับ ติดกับอุทยานเขาแหลมหญ้าเนื้อที่ หลังนี้ 91.1 ตารางวาครับ ก็ชายหาดสวยๆน้ำใสๆเลยอยู่ระยอง ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ติดกับรีสอร์ท มีรีสอร์ทอยู่ข้างๆเลยนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณนี้ แต่บ้านเจ้าของไม่ได้อยู่นะครับผม บอกขาย ใครสนใจบ้านติดทะเลก็ลองมาดูนะฮะ ตอนแรกเจ้าของบอกขาย10 ล้านครับผม หลังเนี้ยเจ้าของบอกขาย10 ล้าน แต่ต่อรองก็ลองดูว่าใครจะต่อรองได้เท่าไหร่ ตอนนี้ทุนมาดู ให้พี่สาวที่อยู่ต่างประเทศครับ ไม่รู้ว่าจะปิดได้หรือเปล่า ชายหาดขาวๆเลยนะครับผม ไม่ใช่ ชายหาดเลนๆ ชายหาดขาวๆน้ำใสๆเลย ใครสนใจบ้านพัก ริมทะเลนี่ได้เลยฮะ อันนี้ระเบียงหน้าบ้านนี่ติดชายหาดเลย ระเบียงหน้าบ้านติดชายหาดเลย ทำโฮมสเตย์ให้เช่าได้ ทำบ้านพักตากอากาศได้ครับ ลองมาดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ